แช็กกี้โรเจอร์ชายที่เป็นตัวบั๊กตัวแบกประจำเรื่อง scooby doo ซึ่งทุกคนก็จะรู้จักแช็กกี้ในรูปแบบชายขี้กลัว วันๆไม่ทำอะไรกินขี้นอนอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วพวกคุณรู้ไหมว่าเขาเป็นคนที่โหดมากๆ พอถึงเวลาคับขันทีไรเขาด้วยแหละเป็นคนรับจบให้ตลอด แช็กกี้เคยบอกว่าจริงๆแล้วความกลัวนั้นเป็นแค่ character อย่างเช่นในตอน Scooby Doo featuring a College
I will be afraid. It's just who I am. But I will have courage in the face of fear.
นอกจากนั้นความสามารถของแช็กกี้ก็ยังมีหลากหลายมากๆ โดยอย่างแรกเลยก็คือการกิน เขาสามารถกินได้ทุกอย่างแบบไม่บรรยะบรรยัง กินจนสามารถพองตัวเท่ายักษ์ได้ ต่อมาความสามารถของแช็กกี้ที่หลักๆก็น่าจะเป็นการวิ่ง เพราะจากการที่ต้องวิ่งหนีผีมาตั้งแต่เด็ก จึงทำให้ฝีเท้าของเขานั้น up speed ขึ้นมาจนถึงขั้นเหนือมนุษย์ เอาง่ายๆขนาดนักวิ่งอันดับหนึ่งของโลกก็ยังถูกแช็กกี้วิ่งแซงมาแล้ว ความเร็วของแช็กกี้นั้นเปรียบเสมือนเอ็กซ์ลาเรตเพราะแม่งวิ่งเร็วจัดจนสามารถวิ่งบนน้ำได้ เอาเป็นเรื่องความสามารถก็ขอคร่าวๆไว้แค่นี้ เพราะต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องความโชคดี ที่ผมบอกเลยว่าแช็กกี้นี่เป็นคนที่โคตรดวงเฮง ซึ่งจากที่ผมได้ดู scooby doo มาหลายๆตอน แช็กกี้นี่เกือบได้ไปเดินชมยมโลกบ่อยมาก ส่วนหนึ่งก็มาจากนิสัยที่ชอบเล่นพิเรนทร์ หรือไม่ก็เป็นการที่เป็นคนมองโลกในแง่ดีเกินไป เออจริงๆทุกคนรู้ไหมว่าแช็กกี้นั้นมีทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่ที่เราเห็นเขาไม่ค่อยโชว์ของ เพียงเพราะว่าเขาไม่อยากจะทำร้ายใคร โดยอายุของแช็กกี้ก็ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจน แต่ถ้าจากข้อมูลที่ผมมีก็น่าจะประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปี แช็กกี้มีฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยแน่ชัดมากๆ บางตอนแม่งก็บอกว่ามีฐานะปานกลาง หรือบางตอนแม่งก็บอกว่าโคตรรวยบ้าง แต่ส่วนมากก็จะไปค่อนข้างรวยนะครับ แช็กกี้มีสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวที่ชื่อว่า scooby doo ทั้งสองคนได้เจอกันณชายหาดของฟลอริดา ตอนนั้น scooby doo ยังเป็นเพียงแค่หมาจรจัดอยู่เลย ต่อมาเมื่อแช็กกี้อายุประมาณ แปดถึงสิบ ขวบ เขาก็ได้เจอกับเฟร็ด แดฟนี่และเวลมา พวกเขาจึงได้ก่อตั้งแก๊งไขปริศนาขึ้นที่มีชื่อว่า Mystery Incorporated และเมื่อโตขึ้นทุกคนก็ยังอยู่ด้วยกัน ทำงานไขปริศนาทั้งยากและง่ายปะปนกันไป และเรื่องราวของแช็กกี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ กดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไป สำหรับตอนนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย